จะเป็น winner shot ของซันนี่หรือเปล่าครับ แต้มตามอยู่นิดหน่อย แต่จะปล้นเพื่อได้แมตช์และเข้าสู่รอบคัดเลือกที่สี่นะครับ เอาละ แต้มแซงขึ้นมา สี่สิบสี่ต่อสี่สิบสามเดินนะครับเดินปื๊ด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  เอาครับต้องดูเจ้าตัวครับ ต้องการ ถึง ได้แดงได้ชมพูหรือจะเล่นเล่นดำก็ได้นะครับ ได้หมดแล้วครับไปใกล้ๆเหลืองดีกว่า นะครับใกล้ๆเหลืองน่ะตรงไหนก็ได้ครับ เพราะว่าโอ้แบบนี้น้ำตาลเตะดำกินเหลือง มีโอกาสชนะเลยครับ มีโอกาสชนะครับซันนี่ เอาครับน้ำตาล แคนนอนดำก็ได้นะครับ เนี่ยครับแคนนอนดำโอ้โห สิบขึ้นนำหก ต้องการถึงน้ำเงินครับซันนี่เพื่อจะ เข้าสู่ รอบต่อไปเป็นครั้งแรกหรือเปล่าจำไม่ได้นะ แต่แน่ๆจะเป็นคนแรกที่ลุ้นเข้าสู่ครูซิเบิล คนแรกของไทยนะครับ แล้วก็จะเป็นครั้งแรกที่เจอหมูปากน้ำในระดับโปรแล้วชนะได้เลยนะครับในช่วงที่หมูอยู่ในช่วงที่จุดที่ดีที่สุด กดดันครับ ต้องการถึงน้ำเงิน ไม่รู้จะไปพลาดลูกไหนแล้วครับแบบนี้ สองจุดห้า หงอยเลยใช่ไหม <laughs> สองจุดห้า หงอยเลยคนดูตอนนี้ พันสอง พันสาม เวลาตีห้าสี่สิบ คอมเมนต์ครับเขียว ไม่พลาดนะฮะ ต้องการถึงน้ำตาน้ำเงินนะครับแทงให้หมดนะครับเพื่อได้แมทครับ แต่นี่ดูครับสายตาแววตา ความกดดันมีสูงแน่นอนครับ โอ้โหสมศักดิ์ศรีครับแบบนี้สมศักดิ์ศรีครับโอ้โหนำมาตลอดทั้งแมตช์นะครับ กำลังจะ เป็นผู้ชนะ ในวันสำคัญของเจ้าตัวครั้งแรก โอ้โหเรียบร้อยครับแต้มขาดไปแล้วนะครับ บนโต๊ะเหลือสิบสามขึ้นนำยี่สิบครับชมพูลงก็จับมือครับสำหรับซันนี่คันนี้ส่งเสริม